สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับสวนรถรถเข้าใหม่นะครับกับทางเม้งเพชรยนต์ครับกันอีกเช่นเคยนะครับกลับมาพบกับเม้งครับกันอีกครั้งนะครับที่สำนักงานใหญ่ครับบริษัทเพชรยนต์นะครับที่ตั้งบริษัทครับอยู่ตรงซอยเสไทยนะครับ68ครับแยก1นะครับเป็นบุรีกรุงเทพมหานครนะครับคลังรถมือ2ครับที่ใหญ่ที่สุดครับของตัวย่านมีนบุรีนะครับวันนี้ด้านหน้านะครับผมพามารีวิวนะครับรถ segment รถกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับเข้าใหม่ครับได้โฉมนะครับของตัวรุ่น Calibre นะครับตัว 2.5 ตัว EL นะครับตัวท็อปของตัว Calibre ปี 2019 นะครับมาพร้อมกับราคาเพียงแค่ 369,000 บาทคันนี้ฟรีดาวน์ครับตกผ่อนเพียงแค่ 6,500 นะครับถือว่ากระบะนิสสันนาวาร่าคันนี้นะครับเป็นรุ่นที่น่าใช้นะครับด้วยฟังก์ชันนะครับของตัวรุ่นนี้นะครับมีกล้องมอง360องศาให้เรียบร้อยไฟหน้านะครับเป็นงานโปรเจคเตอร์นะครับพอลูกแก้วนะครับมี daytime นะครับของตัว LED กระจกด้านหน้าตัดด้วยงานโครเมียมนะครับพร้อมโลโก้ของตัวนิสสันแล้วเลขทะเบียน2ทเท่าสสี6510 ของกรุงเทพมหานครครับได้เลขทะเบียนสวยๆคันนี้ไปเลยนะครับได้เป็นงานสีขาวมุกนะครับ สกินงานด้านล่างนะครับไฟตัดหมอกนะครับตัดด้วยงานโครเมียมนะครับผิวพรรณคันนี้คือสภาพแรกเข้านะครับที่ทำการล้างชำระล้างเบื้องต้นนะครับยังไม่เก็บรายของตัวงานนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด 2.5 ของตัว DDTI นะครับ PTO นะครับแรงม้าที่มาครับให้แรงม้าอยู่ที่ 163 แรงม้านะครับล้อแม็กครับ15 16 นิ้วเดิมๆนะครับจากโรงงานด้านหน้าเป็นงานเบรกดิสนะครับยางที่มัดมาครับปัจจุบันเป็นยางปี 2019 นะครับเดี๋ยวผมทำการนะครับเปลี่ยนยางนะครับปีใหม่ทั้ง4เส้นนะครับที่ยางครับที่ใส่มาปัจจุบันนะครับเป็น 255 ความกว้างความหนา 70 เป็น R16 นะครับเป็นแม็กของตัว 16 นิ้วนะครับ สภาพโช้คนะครับด้านหน้าแห้งเดิมนะครับไม่มีรอยซึมรั่วนะครับซุ้มล้อพลาสติกนะครับสภาพเดิมไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวของตรงงานซุ้มล้อนะครับบังโคลนด้านหน้านะครับสภาพเดิมสวยเลยชายไปด้านข้างครับทั้งสองฝั่งนะครับเดี๋ยวผมทำการแก้งานชายไปด้านข้างครับด้านหลังนะครับผมทำการรีวิวให้เห็นรายละเอียด detail ด้านนอกด้านในก่อนนะครับเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนงานชายไปด้านข้างให้ใหม่สติ๊กเกอร์ของตัว Calibre นะครับตัดคาดด้วยงานด้านข้างครับออกแบบดีไซน์ให้ดูเท่มากขึ้นนะครับระบบแผงประตูด้านหน้าเป็นระบบของตัว smart key กุญแจ keyless มีให้แล้ว และที่สำคัญเลยรุ่นของตัวนี้นะครับมีกล้องมอง360องศาครับให้เรียบร้อยจอบข้างปรับพับไฟฟ้าเป็นงานโครเมียมมีงานไฟเดียตัวให้เรียบร้อยนะครับติดตั้งงานกันสาดด้านข้างมาให้เรียบร้อยนะครับภาษีพรบนะครับเดี๋ยวผมทำการดูแลต่อให้ถึงปีหน้ากระจกแท้เดิมนะครับจากศูนย์นิสสันจะเป็น acoustic glass เรียบร้อยนะครับ ภายในของรุ่น Calibre นะครับเขาจะได้เป็นงานนะครับเบาะผ้านะครับแต่ถ้ารุ่นของตัว Black Edition เขาจะปรับด้วยงานที่เป็นงานเบาะหนังนะครับแต่รุ่นของตัวเบาะผ้านะครับข้อดีของเขามีอยู่แล้วนะครับคือนั่งสบายนะครับไม่ร้อนนะครับแต่ถ้าลูกค้าต้องการทำการหุ้มเบาะหนังครับสามารถทำการหุ้มเบาะหนังเพิ่มเติมได้นะครับงานแคปเป็นงานแคปเปิดได้นะครับด้านหลังจะเป็นงานเบาะหนังนะครับผมทำการแกะให้ดูโครงสร้างปัจจัยหลักของการดูรถมือสองครับปัจจัยหลักของการดูรถมือสองนะครับ1รอยนะครับสปอร์ตเป็นอาร์คของตรงงานโครงสร้างหลักๆเลยนะครับของเรานะครับไม่มีการเคาะงานครับโครงสร้างสภาพเดิมนะครับ ทั้งด้านบนนะครับและงานเสา A ฝั่งซ้ายนะครับหัวน็อตไม่มีริ้วรอยของการแกะหรือการขยับนะครับ mark สีนะครับแต้มสีนะครับตามหัวน็อตงานเสา A ฝั่งซ้ายสภาพเดิมสวยเลยนะครับผิวพรรณด้านข้างนะครับเป็นงานพลาสติกขึ้นรูปสภาพเดิมนะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับวัสดุงานกำมะหยี่ด้านข้างเป็นงานนะครับกำมะหยี่หุ้มด้านข้างครับก็จะเรื่องไฟฟ้านะครับผมไล่ให้ดูสภาพ body ผิวพรรณแผงประตูด้านซ้ายสภาพเดิมนะครับสวยเลยนะครับซื้อรถสองทันทีครับก็ต้องซื้อกับทางบริษัทชั้นนำนะครับที่ไว้ใจได้นะครับบริษัทรถยนต์ครับเปิดมานะครับ25 ปีนะครับเราเปิดในพื้นที่ของตัวเองเรามีนะครับทีมงานจัดซื้อนะครับที่มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปีนะครับในการจัดสรรหารถคุณภาพเกรด A มือ 2 ตรงนี้เข้ามานะครับแต่ถ้าลูกค้ารู้สึกไม่สบายใจนะครับเรามีครับบริษัทมาตรฐานของตัว Inspector ในการตรวจสอบของตัวโครงสร้างของตัวรถเข้ามาตรวจสอบโครงสร้างให้อีก 274 จุดครับลูกค้านะครับสบายใจได้ครับเชื่อใจได้นะครับที่ซื้อกระทางครับเม้งเพชรยนต์นะครับ ต่อมานะครับเอกลักษณ์ของตัว Calibre ของตัวรุ่น EL นะครับเขาจะตัดคาดด้วยงานสติกเกอร์ด้านหลังนะครับไฟท้ายสภาพเดิมด้านหลังเป็นงานเบรกดัมนะครับให้ดูรอยคัสซีโครงสร้างนะครับด้านท้ายนะครับไม่มีรอยคราบสนิมหรือรอยของการจมน้ำนะครับด้านท้ายสภาพไฟสวยใสเดิมนะครับ ด้านท้ายของตัว Black Edition คันนี้นะครับจะออกแบบงานด้วยงานตุดเป็ดนะครับเขาจะออกแบบดีไซน์งานของตัวด้านท้ายของตัวฝาหลังนะครับด้วยงานตุดเป็ดด้านท้ายนะครับกล้องมองหลังนะครับมีให้เรียบร้อยด้ามจับงานเป็นงานโครเมียมกันชนท้ายตัดด้วยงานสกินงานโครเมียมนะครับให้ดูงานช่วงล่าง นะครับล้ออะไหล่นะครับยังอยู่นะครับ แหนบเดิมโช้คเดิมนะครับช่วงล่างนะครับไม่มีนะครับคราบสนิมนะครับหรือรถของการใช้งานหนักๆนะครับด้านท้ายนะครับมีงานไฟเบรกที่3ให้เรียบร้อยนะครับนี่คือสภาพแรกเข้าใหม่ๆที่ยังไม่ทำการปรับสภาพหรือเก็บตรงงานนะครับโครงสร้างหลักๆนะครับให้ดูนะครับหัวน็อต นะครับทั้งสองฝั่งนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับของการเคาะงานหรือการชนโครงสร้างนะครับผิวพรรณด้านข้างฝั่งขวานะครับ สภาพเดิมนะครับ กับราคาคันนี้ครับผ่อนเพียงแค่ 6,500 นะครับถ้าราคาท่านใดหากระบะไว้ใช้งานนะครับคันนี้ในราคาถูกๆนะครับผ่อนสบายนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ให้ฟังก์ชันครบนะครับและน่าใช้งานนะครับกับเจ้า Navara ของตัว 2.5 EL นะครับ Calibre ตัวปี 2019 กับราคาเพียงแค่ 360,000 นะครับ 9,000 บาทครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรหาผมได้เลยนะครับเซอร์เมงครับที่เบอร์ 064-146-6023 นะครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์นะครับทักก็สอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือเงื่อนไขทางไฟแนนซ์กับทางผมก่อนได้เลยนะครับอัตราดอกเบี้ยนะครับของเราเป็นเกรด dealer ใหญ่ที่สุดของตัวย่านมีนบุรีนะครับเป็นเกรดครับ dealer เกรด A เลยก็ว่าได้ครับดอกเบี้ยนะครับของตัวกระบะแคปครับเริ่มต้นนะครับ4ปีนะครับ 3.69 นะครับ5 ปีอยู่ที่ 3.89 นะครับถ้าขยับขึ้นมา 6 ปีจะอยู่ที่ 4.79 นะครับถ้าเป็น 7 ปีจะอยู่ที่ 5.29 นะครับเรามีบริการของการส่งเอกสารไฟแนนซ์นะครับตามที่อยู่ของลูกค้านะครับถ้าลูกค้านะครับไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทนะครับและก็มีบริการของการจัดส่งรถสไลด์ให้ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับต่อมาผมพามาดูออปชั่นของตัวงานภายในของเจ้าตัว Calibre 2.5 EL ตัวปี 19 คันนี้ว่าได้อะไรมาบ้างนะครับระบบประตูนะครับด้านหน้าเป็นระบบของตัว Smart Entry นะครับภายในโครงสร้างนะครับกล้องมองรอบคันนะครับเจ้าคันนี้นะครับมีมาให้ครบเรียบร้อยเขาจะมีงานกล้องมองรอบคันนะครับเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้นนะครับสภาพเบาะด้านในสภาพเดิมสวยเลยนะครับให้ดูนะครับโครงสร้างนะครับสติ๊กเกอร์นะครับเป็นเพจนิสสันแท้เดิมนะครับ จากศูนย์ตัวนิสสันนะครับโครงสร้างงานเสา A นะครับหัวน็อต mark สีแต้มสีแผงประตูนะครับระบบกระจกพับปรับไฟฟ้าระบบ central lock มีให้นะครับกระจกอัตโนมัติบานบุคคลที่ขับนะครับไฟฟ้าด้านซ้ายใช้งานปกตินะครับ โครงสร้างของตรงงาน cab นะครับผมให้ดูนะครับสภาพเดิมสวยนะครับ ไม่มีริ้วรอยของการแกะหรือการขยับของตัวงานชุดประแจหรือการชนโครงสร้างหรือการเคาะงานผิวพรรณเป็นงานสีขาวมุกสีเดิมแท้โลจากโรงงานนะครับ พวงมาลัยนะครับพวง multifunction แล้วนะครับ ถือว่าออปชั่นคันนี้นะครับให้มาครบเลยนะครับกุญแจเป็นงาน keyless นะครับปุ่มของตัว engine จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับก็ทำการสตาร์ทของเจ้าตัวกระบะเกียร์ธรรมดาครับต้องทำการเหยียบคลัตช์ก่อนเบื้องต้นถือว่าเป็นระบบใหม่ๆนะครับในการต้องการหรือ safety การสตาร์ทของตัวเครื่องยนต์นะครับ ปุ่มจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ หน้าจอนะครับเขาก็จะออกแบบดีไซน์นะครับด้วยงานที่เป็นดิจิตอลนะครับผมชอบเจ้านาวาร่าคันนี้นะครับเขาออกแบบดีไซน์ด้วยงานจอนะครับที่เป็นดิจิตอลนะครับฝั่งซ้ายวัดรอบฝั่งขวาความเร็วเลขไมล์เพียงแค่ 50,000 โลนะครับ 53,150 โลนะครับได้ราคาประหยัดเพียงแค่ 369,000 บาทเท่านั้นครับระบบที่ให้มานะครับหน้าจอ touch screen เดิมโรงงานนะครับเชื่อมต่อบลูทูธนะครับมีกล้องมองให้รอบกันนะครับ กล้องของเขาจะมีกล้องด้วย2เลนนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมกล้องมอง360องศานะครับหรือกล้องงานมองหลังนะครับคันนี้มีให้เรียบร้อยนะครับระบบแอร์นะครับเย็นๆนะครับเป็นงานแอร์ manual นะครับแล้วก็พอร์ตด้านล่างจะมีพอร์ตใช้งาน USB 1 พอร์ตนะครับคอนโซลนะครับออกแบบด้วยงานสีบรอนซ์เงินตัดทีมงานนะครับระบบเกียร์จะเป็น6 speed นะครับ เบรกมือนะครับ manual นะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำวัสดุงานจะเป็นงานครับที่เป็นงานกำมะหยี่หุ้มด้านในจะมี power ให้1พอร์ตนะครับไว้ใช้งานนะครับหรือต้องการที่ทำการหุ้มงานเบาะหนังนะครับสามารถทำการหุ้มเบาะหนังเพิ่มเติมได้ระบบกระจกมองหลังเป็นงานตัดแสงออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับด้ามจับคนขึ้นด้านซ้ายจะมีให้นะครับที่ใส่แว่นตาไฟด้านหน้าก็จะปรับด้วยงานไฟที่เป็น LED นะครับเรียบร้อยนะครับแผงบังแดดนะครับด้านข้างมีงานไฟออโต้นะครับแผงกระจกให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็พลาสติกยังหุ้มอยู่เลยนะครับฝั่งบนคนที่ขับนะครับจะไม่มีกระจกให้นะครับ เดี๋ยวก่อนส่งมอบนะครับผมทำการนะครับชำระล้างนะครับเครื่องยนต์นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับผมพามาดูนะครับในส่วนตัวนะครับ คันคลัตช์นะครับคันเบรกและคันเร่งนะครับสภาพเดิมนะครับกับราคาผ่อนเพียงแค่ 6,500 นะครับกับเจ้า Navara นะครับ Calibre 2.5 EL นะครับ EL ตัวแคปยกสูงตกปี 2019 คันนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถรีบโทรมาจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 064 146 6023 นะครับ เบอร์โทรนี้แอดไลน์ทักมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับ หรือเงื่อนไขการทางไฟแนนซ์กับทางผมก่อนได้เลยนะครับ ต่อมานะครับผมพามาชมนะครับในส่วนของตัวเครื่องห้องเครื่องด้านหน้านะครับ ซึ่งคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.5 ลิตรนะครับ เครื่องยนต์ของตัวนะครับ VVTi VGS Turbo แล้วนะครับ 4สูบ16 วาล์ว 163 แรงม้าที่ให้มานะครับ ให้แรงไปสูงสุดถึง 408 นิวตันเมตรนะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับที่นะครับถือว่าแรงเลยว่าได้ครับ ระบบเครื่องยนต์นะครับให้ดูฝาครอบเครื่องนะครับ สภาพเดิมนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ เป็นตัวเทอร์โบเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีรอยซึมรั่วนะครับของตัวน้ำมันเครื่องนะครับ หรือการดัดแปลงของตัวงานเครื่องยนต์นะครับ งานฝากระโปรงนะครับ ให้ดูริ้วรอยนะครับ ไม่มีการแกะหรือการขยับของตัวงานฝากระโปรงนะครับ ถ้ามีการแกะหรือการถอดผมบอกเลยว่ามีการแกะหรือการถอดนะครับ แกะนะครับต้องสันนิษฐานก่อนว่าการแกะงานฝากระโปรงนะครับ แกะมาเพื่อขัดริ้วรอย ทำสีของตัวงานฝากระโปรงไหมนะครับ หรือชนโครงสร้างมาดูง่ายๆครับปัจจัยหลักของการดูนะครับ แก้มงานของโครงสร้างของตัวด้านหน้า 3 ชิ้นด้วยกันครับ แก้มงานฝั่งซ้ายนะครับขาด้านหน้านะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับของการนะครับเคาะงานนะครับสีเดิมนะครับ สภาพเดิมฝากระโปรงคันนี้ไม่เคยมีการแกะหรือการขยับของตัวงานของน็อตเลยนะครับส่วนการความร้อนนะครับ สภาพเดิมสวยเลยนะครับสติ๊กเกอร์มอกนะครับ อยู่ครบตัวเป็นอาร์คสภาพเดิมนะครับ เดี๋ยวก็ส่งมอบนะครับผลทำการนะครับ เก็บอะไรของตัวงานนะครับภายนอกภายในนะครับขัดริ้วรอยนะครับ เช็คตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจหรือกำลังมองหารถกระบะแคปครับตัวยกสูงนะครับ ไว้ใช้งาน ผมบอกเลยคราวนี้ตอบโจทย์ของการใช้งานฟังก์ชันครบในราคาประหยัดผ่อนเพียงแค่ 6,500 กับเจ้าตัว Nissan Navara 2.5 EL Calibre ครับปี 2019 คันนี้มาพร้อมกับราคาเพียงแค่ 360,000นะครับ 9,000 บาท สามารถโทรหาผมได้เลยนะครับเซเว่นครับ ที่เบอร์064 146 6023 นะครับ ตามเบอร์โทรด้านล่างที่ผมขึ้นได้เลยนะครับทักมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับ หรือเงื่อนไขทางไฟแนนซ์กับทางผมก่อนได้เลยนะครับ ก็จากกันนะครับฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกับทางช่องสุดรถเข้าใหม่ครับกับทางเม้งพยนต์นะครับ เพื่อจะไม่พลาดอัปเดตชมสวยๆนะครับคันถัดไปนะครับ วันนี้ครับทางเม้งนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ